การนำลำต้นของต้นโมกนะคะ มาเสียบด้วยพันไม้พันธุ์อื่นๆค่ะ
อ๋อ เอาต้นไม้อื่นมาเสียบ
ค่ะซ้ายมือด้านในก็จะมีทั้งสวนไทยและก็สวนสมุนไพรนะคะ ก็จะมีการปลูกพืชสมุนไพรมากกว่าถึง สี่ร้อย ชนิดค่ะ ด้านล่างก็จะมีการจัดแสดงองค์ความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของสมุนไพรชนิดต่างๆนะคะ ค่ะด้านหน้าก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดจอดนะคะ เรือนไทยสี่ภาคค่ะ
ตัดไป
เรือนไทยด้านในนะคะ ในสุดก็จะเป็นเรือนไทยจากภาคเหนือค่ะ ตรงกลางภาคอีสานนะคะ ด้านนอกสุดก็จะเป็นเรือนไทยจากภาคใต้ค่ะ ตรงด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นเรือนไทยภาคกลางนะคะ
นั่งพี่ต้นเอาไอเด็กมานั่งตรงเนี้ย อุ้มมันมาเดี๋ยวตกนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ขวามือตรงนี้นะคะสวนไม้ประจำจังหวัดค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด ต้น เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ มองลงมาจากมุมสูงก็จะเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยเลยค่ะ ต้นไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ก็คือต้นทองกวาวนะคะ ส่วนต้นไม้ประจำ เอ่อ ประเทศไทยก็คือต้นราชพฤกษ์นะคะ ขวามือตรงนี้สวนบอนไซนะคะ ก็จะมีการจัดแสดงบอนไซมากกว่าถึง หกสิบ ต้นเลยนะคะ ด้านในก็จะมีพันไม้หอมค่ะ มีทั้งหอมกลางวันแล้วก็หอมกลางคืนนะคะ ตรงนี้ลานด้านหน้ากว้างๆตรงนี้เป็นลานราชพฤกษ์นะคะ ใช้ในการจัดกิจกรรมพิเศษต่างๆค่ะ
นี่ไง
แล้วก็มีการเปิดบริการให้เช่าพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ที่เขามาที่เขาเดินไปเข้าหอคำนี่ไง เขาไม่ให้เข้าแต่เขาปรับปรุง นี่เขาลำอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมเออที่เขาจัดการแสดงที่อะไรอ่ะหนังเรื่องเพลิงน่ะ
เขาไม่ให้เข้า
ตอนนี้มันนี่มันก็ถ่ายได้เขาให้ให้เข้าอยู่แบบนี้นี่เขาให้เข้าอยู่ ตรงนั้นเขาห้ามเข้า
ถึงว่านแล้ว ตกพูกอะลูก
ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็จะเป็น อ่า ลานต้นโพแห่งความจงรักภักดีนะคะ ก็จะมีการจัดแสดงปางสมถวิปัสสนากรรมฐานด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนแนวแกนกลางนะคะ ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนพืชไปตามฤดูกาลค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็น อ่า ดอกไม้ที่สามารถปลูกได้ในอากาศร้อนจัดนะคะ สไตล์การจัดสวนก็จะเป็นสไตล์อังกฤษค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นสถานีสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกท่านยังสามารถเที่ยวชมอุทยานได้ตามอัธยาศัยค่ะ ทางออกจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ก่อนลงรถรบกวนกรุณาสำรวจสัมภาระของท่านค่ะ
อ่านั้นเป็นตรงนี้ได้
ขอให้ทุกท่านเที่ยวชมอุทยานอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ก็เที่ยวชมตรงนี้ได้เนี่ย
เอาน้ำน้ำน้ำ
นะคะ อาโล
ครับ
นาชาไม่ไปค่ะ